เออ ได้เปรียบเล่าถ้าอายุนะอายุหลายกว่า ละกับแหลม แหลมบ่มามาตะตู้ บ่เป็นแหลมกับตู้ครับ อันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลองนะให้เฝ้าจังบาทเนี่ย อืม
แต่คนละห้าร้อยห้าร้อยเลย
เอาคนละซาว คนละคนละซาว เอานักนักร้องนักนักร้องลอยหนึ่งครับนักร้องลอยหนึ่งนักร้องลอย
ขอบคุณครับ
โอ้ขาขึ้น เอาคนละซาว
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้รอที่สุดในประเทศไทยเด้อครับ
คนสุดท้ายกับเศร้าคือกันนะครับ
<laughs>
เอา แบ็กเอียงล่ะ ฮิตแล้วไปอยู่
เฟซนะครับเฟซนะครับ
ครับสิขึ้นยูทูบมืออื่นมีคนกดประมาณล้านหา อืมค่าเขากังน้ำสไตล์อีก
คุณแล้วสาธุ เอานายขาวๆนะครับ
พอสิได้ลองเพลงกับเบิร์ดหลายลอยอยู่นะพวกเจ็ดลอยเลย
ดีนะครับ
เอา ลองไปเพลงฝรั่งลองเพลงหมอลำเป็นหมอเนาะ
ก็คืนก้อนผมนะ
ฮะ
คืนก้อนผม
ขึ้นก้อนฮะ เมื่อยก้อน
ครับ
นักร้องในดวงใจกับเพลงที่ผมไปหากินหลายคนละขอบคุณหลาย ท่านนะครับอีกคนหนึ่งลองน้ำกัน
เชอะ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  จานหกปากเพียงบ่ได้มักได้เราเด้อ เอาก่อนเลยครับ ไปเลย
คุกขังกะละมังส่องถวยซ้ำนำมาก่อนพึ่งตีเกียง
สุดยอด
ทั้งโต๊ะทั้งเต้นกันทั้งตีเครื่องเสียงเครื่องไฟใช้ในงานทึ่งเดินหน้าบ้านกับห้องกันกับเขาเกิดการวิวาเพื่อประเขานำปะ เพื่อพูดแต่ละน้องคนเท้า
เมื่ออยากแพ้ผู้สาวยืนหน้าบ้านเฮา
มันคือลองว่าแต่
ถึงเครื่องไฟเฮา เจ็บหัวใจข้างแน่ มาโพเทดงยาว
งานนี้บ้านน้องเอาของเครื่องใส่กับบ้านอายทั้งพริกเขาครัวหัวขิงไข่น้ำผงนางแข็งก็ยืมเอาเตาโกงเตาแก๊สก็ขนเอาเอาเตาแน่เราโซข้าก่อนเฮ็ดบัตรลงไปลดเนื้อนวลแนวใดมันสิมวนเฮ็ดลงไป
บ่ต้องเกรงใจอายซ้ำนี้อายว่าตายเป็นอีไก่บางบายแดกเราสับมับ อยากได้บอกสิจัดให้
ผู้ถังกะละมังซ้อนคืนนี้เขาที่ต้อนจะเขาหอเขาได้นอนกอดนางไอลักบ่เก็บเต็นเก็บเตียงและเครื่องไฟล้างถ้วยล้างเขียงขอขอบใจวันว่าฮักไอ้หัวขับน้อง
อกอายดังฟ้า นั่งแข เออไอพ่ออยากอายปนันบาหักอายที่แท้แค่หลอกใส่ สุดผลสุดท้าย ไอเป็นหมาหัวเนา มานั่งเป่าเขาคอ
กดนางไอ้ล้างโลกเก็บเป็นเก็บตีกและขึ้นแข่งลักถ้วยลักเขียงกลองบักใหญ่ปะว่าหักไอ้ตัวกักน้อง
อกไอดังป้า นางแขนจะลอ ไอพ่ออยากตายปนันบาหักอายที่แท้แค่หลอกใส่ สุดท้าย ไอเป็นหมาหัวเรา มานั่งเป่าเขาคอ มักยืมเนี่ย ลำเลยลำเลยครับพี่น้อง เช็ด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 
เต่าหานี้อยู่กับน้องบ่ต้องเกรงใจขาดแนวใดสินไหนสินนี้งานบางทีให้เจ้าบอกมาไอ้สิหาจัดให้กูยางกูยางกูยาง
บอกว่าถังกะละมังถ้วยซ้อนของหาต้อนรับแขกเจ้าบ่าวบอกว่าเราละโซดาปาปิงให้เธอคิงในงานมันแต่งมันแต่งมันแต่ง
ให้แก้มแดงหน้าบ้านพะวงงานใหญ่โตอยู่หน้าบ้านพี่มีอีกหลายทั้งฝ่ายผู้แขนแก้มแดงแดงสียืมอีกไหนทั้งไข่ด้วยยืมด้วยบอกเธอยืมเธอยืมยืมเธอยืมเธอยืมยืมเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ